กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok นะครับผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิปช็อตนะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันได้เลยนะ คลิกเข้ามานะผมเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหลังจากหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google สีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มตรงแดงๆนี้เนาะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok ตรงนี้ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนๆเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมมันมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของเพิ่มวิวนะผม นี่เลยนะผมเพิ่มยอดวิวตรงนี้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะ อันในส่วนของลิงก์ไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ ผมเป็นคลิปนี้แล้วกันนะผมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวิวนะครับคลิกเข้าไปนะผมแล้วก็มา Copy ลิงก์ได้เลยนะครับ หรือว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ปรากฏวางลิงก์ได้เลยนะผม เราใส่จำนวนที่ต้องการนะผมผมเพิ่มไปสัก หนึ่งพัน วิวแล้วกันนะผมจากเมื่อกี้หนึ่งร้อยสามสิบวิวเนาะกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างตรงนี้นะเป็นสถานะนะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะผม เราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือนะผมแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมหรือว่าจะสอบถามแอดมินก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็กรอกรายละเอียดอะไรต่างๆไปนะผมที่เว็บไซต์เลยก็ได้นะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์นี้นะผมคลิกเข้าไปก็จะเป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมหากเพื่อนๆอยากมีรายได้เสริมหรือว่าอะไรต่างๆนะผมรายได้พิรายได้พิเศษนะครับสามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ถือว่าดีจริงๆนะเป็นรายได้พิเศษอีกช่องทางหนึ่งเลยนะซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมก็มีซีรีส์เลือกถึง สี่ร้อย เรื่องเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ายอด วิวเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วขอไปเช็คดูนะผม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตรงนี้นะผมลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะผมเป็น พันเจ็ดร้อย เลยทีเดียวนะผมก็เหมือนเขาจะแถมมาให้กับเราแบบเยอะมากๆเลยนะผมก็เพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวนะผมได้มาถึง พันเจ็ดร้อย วิวเลยนะครับถือว่าแบบสุดยอดจริงๆนะผม อันในส่วนสุดท้ายนะผมต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผม นอกจากแพลตฟอร์ม TikTok นะผมที่ผมพาทำนะผม YouTube Facebook Instagram ก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ